บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากโครงการเส้นสายลายศิลป์กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชน โครงการเส้นสายลายศิลป์นั้น นอกจากก่อตั้งขึ้นเพื่อให้เยาวชนได้รับความรู้ด้านงานศิลปะ และอนุรักษ์ธรรมชาติในท้องถิ่นแล้ว ยังสามารถต่อยอด สร้างงานสร้างรายได้ให้กับเยาวชนในโครงการอีกด้วย
โรงเรียนบ้านเมืองการตั้งอยู่ ตำบลริมโขงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเด็กของเราเป็นเด็ก ยากจนทั้งหมดขาดโอกาสทางการศึกษา ปัญหาที่เราประสบพบเห็นอยู่ตลอดก็คือเด็กของเราไม่มีรายได้แต่บังเอิญพอดีนะครับเรามีคณะครูให้ความสนใจในการกิจกรรมการเรียนการสอน เราเห็นจุดเด่นของนักเรียนของเรามีจุดเด่นหลายอย่างด้วยกัน ฟ้อนลำ ทำอาหาร โดยเฉพาะที่หนีไม่ได้ คือด้านศิลปะเด็กของเรามีพรสวรรค์พร้อมกับพรแสวง
จากทักษะทางศิลปะสู่การสร้างผลงานที่น่าประทับใจ ผลงานต่างๆของน้องๆเหล่านี้ยังได้รับรางวัลในระดับประเทศและนานาชาติ นำความภาคภูมิใจมาสู่ทุกๆคนในท้องถิ่นและประเทศชาติ
ผลงานล่าสุดก็เป็นศิลปะหัตถกรรมระดับชาตินะครับที่เมืองทองธานี เราก็ไปจัดนิทรรศการอะไรต่างๆจัดบูธกิจกรรมเผยแพร่ผลงานนะครับที่เมืองทองธานี4 ปีซ้อนนะฮะ แล้วล่าสุดก็คือ ผลงานนี้ติดระดับอาเซียนครับเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะ โดดเด่นนะครับ แล้วอีกประมาณสิ้นเดือนนี้ก็จะไปโชว์ที่ประเทศเวียดนามครับ เป็นศิลปะเชิงอนุรักษ์ครับ
ไทยเบฟขอบันทึก โครงการเส้นสายลายศิลป์กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตเยาวชนชาติพันธุ์ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน